มาเข้าสู่ประเด็นการเมืองบ้างก่อนจะไปวิเคราะห์การเมืองกับคุณพยัคฆ์น้อยเนี่ยเดี๋ยวชวน เอฟ ซี ไปดูบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเพื่อไทยโดยคุณเต้นณัฐวุฒิเนี่ย ขึ้นเวทีใส่ไม่ยับเลยช่วงนี้ชมคลิปครับ
พี่น้องที่เคารพ ที่บางพรรคการเมือง ผมไม่ต้องพูดชื่อพรรคนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากลายเป็นความขัดแย้ง แต่สื่อมวลชนเมื่อปีที่แล้วเคยตั้งฉายาพรรคการเมืองหนึ่งว่าพรรคภูมิใจขวาง ผมไม่ได้พูดเองสื่อมวลชนเขาตั้ง ถามว่าทำไมเขาเรียกภูมิใจขวางเห็นนักข่าวก็บอกก็ขวางทุกอย่าง รัฐบาลจะทำอะไรก็ขวางหมด รัฐบาลจะยกมือแก้รัฐธรรมนูญ แก้กฎหมายประชามติให้รัฐธรรมนูญมันแก้ง่ายแก้ได้จริง แล้วถ้ารัฐธรรมนูญมันถูกแก้โดยวิธีทางประชาธิปไตยประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับประชาชน เขายกมือกันทุกพรรคนะครับ แม้แต่พรรคฝ่ายค้านก็ยกมือว่าจะต้องแก้โดยเริ่มจากแก้กฎหมายประชามติมีพรรคหนึ่งยกสวน ชื่อพรรคภูมิใจขวาง แล้วการแก้รัฐธรรมนูญ ก็ยักตื้นติดกึกยักลึกติดกักไปไหนไม่ได้อยู่จนวันนี้ พรรคการเมืองเนี่ย ปกติเขาให้ลงเลือกสสใช่ไหมครับ เกิดมาแต่ออกแต่ออกเพิ่งเคยเห็นนี่แหละพรรคการเมืองนอกจากลงเลือกสสแล้วหน่อยแน่เสือกฮั้วสวด้วย พี่น้อง คนเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย มันต้องมาจากให้ประชาชนเลือก พรรคเพื่อไทยมาวันนี้ท่านเลือกผมก็ขอบคุณ แต่ถ้าท่านเลือกไม่เลือกพรรคเพื่อไทยก็ให้เข้าไปกาเบอร์หนึ่งก็แล้วกัน ก็ถือว่าใช้ได้ พี่น้องที่เคารพครับ นายกแพทองธาร วันนี้ ต้องหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่ แต่ส่งกำลังใจมาคารวะพี่น้องด้วย พูดกันแบบเปิดๆนะครับ พูดกันแบบหัวใจต่อหัวใจ ว่าทุกอย่างทุกจิตเจตนาเนี่ยอยากจะปกป้องพี่น้องประชาชน อยากจะรักษาสันติภาพ ไม่อยากให้มันเกิดความรุนแรงความเสียหายการใช้กำลังเข้าปะทะหักหานกัน นี่เป็นเจตนาอย่างแท้จริง แล้วฝากหัวใจมาคารวะพี่น้องด้วย
วันก่อนค่ะพรรคเพื่อไทยเปิดเวทีปราศรัยใหญ่เพื่อสนับสนุนนางสาวภูริกาสมหมายหรือว่าคุณกุ้งผู้สมัครหมายเลขหนึ่งพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งซ่อมสสเขตห้าค่ะซึ่งทางด้านคุณณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำพรรคเพื่อไทยค่ะกล่าวช่วงหนึ่งนะคะบอกว่าพรรคภูมิใจขวางที่คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านประชามติทั้งที่พรรคอื่นทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านต่างสนับสนุนแล้วก็ระบุว่าพฤติกรรมไปถึงฮั้วสวที่ทำให้ระบบประชาธิปไตยบิดเบี้ยวโดยสวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งกลับกลายเป็นตัวแปรสำคัญในทางการเมืองซึ่งส่งผลต่อการจัดตั้งรัฐบาลและการปรับครม.อย่างไรก็ตามในปัจจุบันคดีดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เมื่อวานทาง คุณสมศักดิ์ขึ้นไปปราศัยด้วยไปปราศัยเกี่ยวกับเรื่อง ยาเสพติดเรื่องกัญชาแล้วก็ไปพาดพิงพรรคการเมืองเขาสรุปว่าเช้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณสุภชัยใจสมุทร พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะฟ้อง
ค่ะ ค่ะ
ฟ้องคุณสมศักดิ์นะครับอันนี้ฝั่งเพื่อไทยแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยทางฝั่งอาจารย์อีฟ จินตะวันของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยลงพื้นที่หาเสียงด้วย
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้นะคะทางด้านอาจารย์อีฟหรือว่านางสาวจินตวรรณไตรสรณกุลผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขตห้าจังหวัดศรีสะเกษในนามของพรรคภูมิใจไทยค่ะได้ลงพื้นที่ปราศัยที่ตำบลห้วยตามอนอำเภอภูสิงห์ในการปราศัยค่ะอาจารย์อีฟก็มีการสะท้อนปัญหาเศรษฐกิจในพื้นที่โดยเฉพาะภาคเกษตรและปศุสัตว์ที่กำลังเผชิญภาวะราคาตกต่ำทั้งราคาผลผลิตทางการเกษตรและราคาวัวควายซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกรค่ะ นอกจากนี้นะคะอาจารย์อีฟยังประกาศอาสาเป็นตัวแทนส่งเสียงในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสะท้อนความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงการผลักดันนโยบายการแก้ไขปัญหาให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในการดำรงชีพของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เท่ากับว่าคนรุ่นใหม่ทั้งคู่เลยนะทั้งเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนะครับมาประกบกันแต่ว่าอาจารย์อีฟเนี่ยเขาจบปริญญาโทจากจีนเขาเคยเป็นครูไง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเรียกว่าอาจารย์อีฟเก่งภาษาจีนอ่ะก็เดี๋ยวเกาะติดแล้วกัน วันที่สิบสิงหาคมเลือกตั้งนะครับหลังจากนี้เข้าใจว่าคุณอนุทินนายกอิงคุณทักษิณเนี่ยน่าจะต้องลงพื้นที่ช่วยปราศัยแหละ
ค่ะ
อย่างเต็มที่นะครับ